สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในตำราพิชัยสงครามเล่มหนึ่งนะครับ ที่มีอายุกว่า สองพันห้าร้อย ปี แต่เชื่อไหมครับว่ามันยังเป็นพิมพ์เขียวลับๆ ให้กับกลยุทธ์สมัยใหม่ ไม่ว่าจะในห้องประชุมของบริษัทยักษ์ใหญ่ หรือแม้กระทั่งสงครามบนโลกไซเบอร์ในยุคนี้เลย ซึ่งก็น่าคิดนะครับว่า เอะตำราพิชัยสงครามโบราณเนี่ย มันจะไปทำนายผู้ชนะในสงครามน้ำอัดลม หรือถึงขั้นไปวางกฎกติกาให้โลกไซเบอร์ได้ยังไง คือคำถามนี้เนี่ยแหละครับ ที่จะทำให้เราเห็นว่าภูมิปัญญาของซุนวูเนี่ย มันก้าวข้ามกาลเวลามาได้ยังไง แล้วทำไมมันถึงยังเฉียบคมอยู่จนถึงทุกวันนี้ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า คือสิ่งแรกที่เราต้องปรับความเข้าใจกันก่อนเลยก็คือตำราเล่มนี้เนี่ย มันไม่ใช่คู่มือการทำลายล้างนะ แต่มันคือปรัชญาของการลงมือทำครับ เป็นปรัชญาที่ว่าด้วยการคว้าชัยชนะมาให้ได้ โดยที่มีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็เกิดความขัดแย้งน้อยที่สุด พูดง่ายๆ คือเป็นศิลปะของการบรรลุเป้าหมาย โดยใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุดนั่นเอง ชัยชนะที่ฉลาดที่สุดก็คือชัยชนะที่แทบไม่ต้องออกแรงเลย สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะเดินทางกันแบบนี้นะครับ เริ่มจากย้อนเวลาไปดูยุคจีนโบราณที่วุ่นวายสุดๆ เพื่อให้เข้าใจที่มาของปรัชญานี้ก่อน จากนั้นเราจะมาถอดรหัส สาม เสาหลักแห่งชัยชนะ พอเข้าใจแก่นของมันแล้ว เราจะลองเอาความรู้นี้เนี่ยมาปรับใช้กับสมรภูมิธุรกิจแล้วก็โลกไซเบอร์ในยุคปัจจุบันกันค่ะ โอเคครับ เพื่อที่จะเข้าใจปรัชญาของซุนวูเนี่ย เราต้องเข้าใจโลกที่หล่อหลอมมันขึ้นมาก่อน ซึ่งก็คือยุคสมัยแห่งการล่มสลายและความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เป็นยุคที่บีบคั้นให้ต้องเกิดยุทธศาสตร์รูปแบบใหม่ๆ ขึ้นมาครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สงครามในยุคแรก ๆ เนี่ย มันเหมือนเป็นพิธีกรรมของชนชั้นสูงเลย มีกฎเกณฑ์ชัดเจน เน้นเกียรติยศ ไม่ได้จะฆ่ากันให้ตายไปข้าง แต่พอมาถึงยุคของซุนวู อำนาจส่วนกลางมันล่มสลายครับ แต่ละรัฐก็เลยต้องสู้เพื่อความอยู่รอดของตัวเองจริง ๆ แล้วจนกระทั่งเข้าสู่ยุคจ้านกัว อันนี้คือสงครามเบ็ดเสร็จของจริงเลย กองทัพมหึมาอาวุธเหล็ก เป้าหมายคือทำลายอีกฝ่ายให้สิ้นซาก เห็นได้ชัดเลยว่าสงครามมันเปลี่ยนไปมาก ความเปลี่ยนแปลงที่โหดร้ายนี่แหละครับ ที่ทำให้ยุทธศาสตร์แบบเก่าๆ มันใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป มันเปิดทางให้แนวคิดใหม่ๆ ที่ต้องใช้การคำนวณอย่างเยือกเย็นเข้ามาแทนที่ความกล้าหาญอย่างเดียวแล้ว และ ดี เอ็น เอ ทางปรัชญาของซุนวูมาจากไหน หลักๆ เลยคือ สอง อย่างนี้ครับ อย่างแรกคือลัทธิเต๋าที่เน้นความกลมกลืน ปรับตัวเหมือนสายน้ำ คือชัยชนะที่ดีที่สุดคือชนะโดยไม่ต้องรบ กับอีกอย่างคือแนวนิติธรรมนิยม ที่เน้นเรื่องระเบียบวินัยแบบเป๊ะๆ รางวัลต้องชัดการลงโทษต้องเด็ดขาด ทีนี้ล่ะครับ ความอัจฉริยะของซุนวู ก็คือการเอาสองอย่างที่ดูเหมือนจะตรงข้ามกันสุดขั้วเนี่ยมารวมกัน เอาความลื่นไหลของเต๋ามาผสมกับความเป๊ะของนิติธรรมนิยม จนเกิดเป็นกลยุทธ์ที่ทั้งยืดหยุ่นแล้วก็ทรงพลังมากๆ เอาล่ะครับ ตำราของซุนวูเนี่ยจริง ๆ มีตั้ง สิบสาม บทแน่ แต่ว่าหัวใจของมันจริง ๆ ถูกขับเคลื่อนด้วย สาม แนวคิดหลักๆ นี่แหละครับ ซึ่งถ้าเราเข้าใจ สาม อย่างนี้ปุ๊บนะ ก็จะเข้าใจแก่นแท้ของซุนวูทั้งหมดเลย มาดูกันที่เสาหลักแรกเลยครับ นั่นก็คือชี่ หรือถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือโมเมนตัมเชิงกลยุทธ์ มันไม่ใช่การใช้กำลังเข้าสู้แบบทื่อๆนะครับ แต่มันคือศิลปะของการสร้างสถานการณ์ คือจัดฉากสนามรบ ให้เราได้เปรียบตั้งแต่ก่อนจะเริ่มสู้ด้วยซ้ำ ลองนึกภาพก้อนหินที่อยู่บนยอดเขาสูงดูสิครับ แค่ผลักเบาๆ มันก็กลิ้งลงไปด้วยพลังมหาศาลของมันเอง นั่นแหละครับชี่ คือการวางตัวเองให้อยู่ในจุดที่กระแสของสถานการณ์จะพัดพาเราไปสู่ชัยชนะโดยอัตโนมัติเลย ต่อมาครับ เป็นคู่หูที่ทรงพลังมากๆ นั่นก็คือเจิ้งและฉี่ หรือก็คือการรบตามแบบจริง กับการรบแบบพลิกแพลง ถ้าเปรียบเป็นมวยนะ เจิ้งก็เหมือนหมัดแย็บตรงๆ นี่แหละครับ คือเป็นท่าที่คาดเดาได้ทำให้คู่ต่อสู้ต้องคอยตั้งรับ ส่วนฉี่เนี่ยคือหมัดฮุกที่มาจากมุมอับสายตา เป็นหมัดน็อกที่ใช้ตัดสินเกม ซึ่งการสลับใช้สองอย่างนี้ให้คล่องแคล่วนี่แหละครับ คือหัวใจของการโจมตีที่ฝ่ายตรงข้ามคาดเดาทางไม่ถูกเลย และมาถึงเสาหลักสุดท้ายครับ กุ่ยเต้าหรือวิธีแห่งการลวง โอ้โห คำนี้เนี่ยมักจะถูกเข้าใจผิดมากที่สุดเลย คือมันไม่ใช่การโกหกแบบตื้นๆ หรือการขี้โกงนะครับ แต่มันคือศิลปะขั้นสูงของการบริหารการรับรู้ของคู่ต่อสู้ คือการทำให้เขาประเมินกำลังของเราผิด ประเมินเจตนาของเราผิด ประเมินตำแหน่งของเราผิด พูดง่าย ๆ คือ เราสร้างภาพลวงตาขึ้นมาและปล่อยให้เขาเดินไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดด้วยตัวของเขาเอง เอาละครับ ฟังเรื่องปรัชญาโบราณกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้ถึงเวลาดึงแนวคิดพวกนี้ข้ามเวลามาสู่โลกความจริงกันบ้าง เรามาดูกันดีกว่าว่าในสนามรบของโลกธุรกิจเนี่ยเขาเอากลยุทธ์พวกนี้ไปใช้กันยังไง มาดูเคสคลาสสิกตลอดกาลกันเลยครับ สงครามน้ำอัดลม ตอนนั้นเป๊ปซี่รู้ดีเลยว่า ถ้าจะไปสู้กับโค้กซึ่งซึ่งหน้า เรื่องรสชาติ เรื่องตำนานเนี่ย สู้ไม่ได้แน่นอน พวกเขาเลยใช้กลยุทธ์ฉี่ครับ คือการโจมตีแบบพลิกแพลง แทนที่จะสู้ในสนามเดิม ก็เปิดสมรภูมิใหม่ทางจิตวิทยาซะเลย โจมตีไปที่จุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ในจุดแข็งที่สุดของโค้ก นั่นก็คือความเก่าแก่ไงครับ ซึ่งมันสามารถตีความใหม่ให้กลายเป็นความล้าสมัยได้ เจ็บแสบมาก อีกกรณีศึกษาหนึ่งที่เห็นภาพชัดแบบสุดๆ เลยก็คือ Netflix กับ Blockbuster คือ Netflix เนี่ยเขาไม่ได้ไปเผาร้านของ Blockbuster นะครับ แต่เขาทำให้ร้านพวกนั้นหมดความหมายไปเอง กลยุทธ์ของ Netflix คือหลีกเลี่ยงจุดแข็งของคู่แข่งอย่างสิ้นเชิง จุดแข็งของ Blockbuster คืออะไรครับ คือร้านค้าที่มีอยู่ทุกที่ Netflix ไม่สู้ตรงนั้นเลย แต่พุ่งเป้าไปโจมตีจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุด ที่ลูกค้าเกลียดที่สุด นั่นก็คือค่าปรับคืนช้า โอ้โห นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ของชัยชนะที่ได้มาโดยไม่ต้องรบซึ่งซึ่งหน้าเลย ทีนี้ลองคิดไปอีก step หนึ่ง แล้วถ้าเราเอาหลักการพวกนี้ไปใช้ในสนามรบที่มองไม่เห็นด้วยตาล่ะครับ อย่างเช่นในโลกไซเบอร์ หรือในห้องเจรจาที่บรรยากาศตึงเครียดสุดๆ มันจะเป็นยังไง มีคำสอนหนึ่งของซุนวูที่ทรงพลังมากในการเจรจาต่อรองครับ อย่าบีบคั้นข้าศึกที่จนตรอก หรือก็คือการสร้างสะพานทองให้คู่ต่อสู้ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราต้องเปิดทางให้คู่เจรจาของเราเนี่ยได้ท้ออย่างมีศักดิ์ศรีทำให้เขารู้สึกว่าการตอบตกลงกับเราไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นทางออกที่ดี นี่แหละครับคือวิธีปิดดีลที่ทุกคนรู้สึกว่าเป็นผู้ชนะ ดีกว่าไปบีบเขาจนหลังชนฝาแล้วต้องล้มโต๊ะเจรจากันไป
แล้วในโลกไซเบอร์ล่ะ โอ้โห มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ ที่หลักการอายุ สองพัน กว่าปีเนี่ย มันเอามาปรับใช้กับเทคโนโลยีล้ำยุคได้แบบเป๊ะๆเลย อย่างเช่นการลวง หรือกุยเต้า ในโลกไซเบอร์ก็คือการสร้าง Honeypot หรือเซิร์ฟเวอร์ล่อขึ้นมา เพื่อล่อให้แฮกเกอร์เข้ามาติดกับ แล้วเปิดเผยตัวเอง หรือหลักการรู้จักศัตรูรู้จักตนเอง ในโลกไซเบอร์ก็คือการทำ threat intelligence เพื่อวิเคราะห์แฮกเกอร์ แล้วก็ทำ penetration testing เพื่อแฮกตัวเองก่อน คือหาช่องโหว่ของตัวเองให้เจอก่อนที่ศัตรูจะเจอไงคะ
มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ พอเรามองภาพรวมทั้งหมดจะเห็นเลยว่า แก่นแท้ของซุนวูเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของหอกดาบหรืออาวุธเลย แต่คือพลังของปัญญาล้วนๆ
แล้วถ้าเราจะกลั่นปรัชญาทั้งหมดนี้ออกมาให้เป็นขั้นตอนที่จับต้องได้ มันก็คือศาสตร์แห่งการบริหารความไม่แน่นอน สี่ ขั้นตอนนี่แหละครับ ขั้นแรกเลยคือใช้ปัญญา คือใช้ข้อมูลเพื่อลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุด ขั้นที่ สอง คือการเตรียมพร้อมทำให้ตัวเองอยู่ในจุดที่แพ้ไม่ได้ก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้นซะอีก ขั้นที่ สาม คือการปรับตัว ต้องลื่นไหลไร้รูปแบบเหมือนกับสายน้ำ และสุดท้ายขั้นที่ สี่ คือประสิทธิภาพ คือต้องบรรลุเป้าหมายโดยที่สูญเสียทรัพยากรน้อยที่สุด
และแน่นอนครับ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย มันสรุปได้ด้วยประโยคที่เป็นอมตะที่สุดของซุนวูจริง ๆ นั่นก็คือ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งมิพ่าย การรู้จักคู่แข่ง และที่สำคัญคือการรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง นี่คือหลักประกันของชัยชนะที่อยู่เหนือกาลเวลาจริง ๆ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองไปคิดกันดูนะครับว่า ในโลกของเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอาชีพการงาน โปรเจกต์ที่ทำอยู่ หรือเป้าหมายส่วนตัว ชัยชนะแบบไหนกันนะ ที่เราสามารถคว้ามาได้โดยที่ไม่ต้องต่อสู้เลย เพราะบางทีชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะไม่ใช่การโค่นล้มคู่แข่ง แต่คือการที่เราบรรลุเป้าหมายได้โดยที่ไม่ต้องมีสงครามเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย